ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง กะมา พอกันคือเก่าครับอยู่ทงอยู่ทาเนาะพี่น้องอยู่ป่าเขาตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ น้ำลุงทองเปิดออกกะ แห้งแล้วครับผมนี่ แห้งแล้วเนาะครับเนาะ แห้งแล้ว นะครับผม ลุงทองคือเปิดออกเนาะครับผม ลุงทองเปิดออกให้ เพื่อนได้รับความแข็งแรงก่อนเนาะครับผมลุงทองจังสี ไปปิดไว้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะครับผมให้หากเขาเพิ่นแข็งแรง นะครับป้องกัน การหล่มของต้นเขาเนาะพี่น้องลุงทองก็เลยเอาออกเนาะครับแต่ลุงทองก็ไม่ได้เอาออกแห้งดอกครับผม เป็นน้ำแบบคลุกคลิกเนาะครับผมบ่ได้แม่นว่าแห้งเลย ก็ยังมีน้ำอยู่เนาะครับผม กับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นะครับเพิ่นจังสิบ่ล่มเนาะครับผม นะครับกะมาพ่อ พี่น้องตอนค่ำๆคือเก่าครับผมมื้อนี้อากาศก็ค่อนข้างที่ ลมพี่น้องขี้ฟ้าก็บ่มีครับผม ขี้ฟ้าก็แป้นเติดเลยพี่น้อง นะครับผมท้องฟ้า ก็แป้นจางปางเลย นะครับ บ่เป็นแต่มีฝนตกเนาะพี่น้องเนาะบ้านนี้ ก็ได้ก็ให้หายไปก่อนเถาะให้เขา ได้ออกห่วง ตากดอกดีๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าลมนี่มาเลยนะครับผมลมพัดมาเลยนะครับผมให้ เกสรของเขาเพิ่นผสมเกสรกันได้ดีเนาะครับลมสันลมพัดมานะครับ ยกเว้นว่าฝนเนาะครับส่วนฝนตกนี่เกสรบ่ปลิว นะครับเกสรก็สิจมนะครับผม อากะพบปะกับพี่น้องกับประมาณนี้ก่อนครับผม ตอนค่ำๆเนาะ ไว้คลิปหน้าคลิปหลังเนาะครับผม จะก่อนมาพอกันใหม่เนาะครับผมจะได้กะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงทองนี้ด้วยครับเด้อ นะครับลุงทองกับมา ค่ำๆมื้อนี้พาพี่น้องมาชม ไอ้บรรยากาศ ดวงอาทิตย์กำลังจะสิตกเนาะครับผม <laughs> นะครับอ่ะขอสวัสดีครับผม